เอาละครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นะครับ ไปเดินตลาดนัดมาเจอวัตถุดิบที่สดใหม่ของร้านประดำ ก็คือตำลึง เนี่ยขายกำละสิบบาท โอ้ พระเจ้าช่วย เราต้องช่วยกันอุดหนุน ก็เลยอยากจะกินแกงจืดตำลึงครับ เป็นเป็นบะช่อนะครับ หมูเนี่ยผมซื้อสันหมูสันคอมา ผมซื้อมาประมาณใช้สามขีดนะครับ แล้วก็มีเลือดหมูนิดหน่อย อันนี้จะต้องนำไปสับนะครับ แล้วก็เด็ดตำลึงแล้วก็ล้าง ส่วนประกอบที่ผมจะต้องโขลกก็คือมีสามเกลอ รากผักชี กระเทียมพริกไทย และปรุงรสง่ายมากด้วยซอสอเนกประสงค์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ งั้นก่อนอื่นเราไปสับหมูกันดีกว่า สับหมูเสร็จแล้วก็ลงโขลกสามเกลือต่อนะครับ กระเทียม เอ้ยไม่ใช่สิ พริกไทย กระเทียม รากผักชีลงไป โขลกครับโขลก
เฮ้ยก็ชอบ
เอาละสามเกลือของเราเรียบร้อยแล้วครับ โขลกสับชอบตำชอบโขลก แต่ทีนี้ก็ลงหมูสับ หมูสับบะช่อของเรา จัดไป โขลกย้ำๆครับ ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับ ง่ายๆแสนง่ายกับ กระชับรสชาติด้วยฟรุ้งฟริ้งสักนิดหนึ่ง เก๋ๆ ปลายช้อน แล้วก็ ซอสอเนกประสงค์ที่เรามิกซ์ไว้นะครับ ขวดเดียวเอาอยู่ ใช้ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เอาละ เสร็จแล้ว ป่ะทีนี้เราไป ทำแกงจืดกันดีกว่า ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆครับ เอาน้ำตั้งไฟให้ร้อนน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ตบรากผักชี แล้วก็ตบกระเทียมลงไป แล้วก็ ทุบก้อนสักหนึ่งก้อนเพื่อกระชับรสชาตินะครับ ทีนี้รอเดือดครับ แล้วทีนี้เราก็ปั้นก้อนหมูลงไปเลยนะครับ บะช่อของเรานะครับ โขลกเองเลยครับ ตักลูกเล็กลูกใหญ่ที่ตามอำเภอใจได้เลยนะคะ ใครอยากจัดเต็มลูกใหญ่ๆก็อย่ารอช้า โดยเฉพาะตัวผม <laughs> จัดเต็มเสมอ หอมจุ๋ยอะ หอมมาก บะช่อของเราลูกเท่าลูกกอล์ฟ <laughs> ใช่ไหมพี่ทิพย์
คำหนึ่งอิ่ม
<laughs> อืม บ้านใครมีตำลึงอ่อนๆนี่อย่าพลาดเมนูนี้เชียวนะฮะ โอ้โห โอเค แล้วทีนี้เราก็ช้อนฟองออกบ้างนะครับ นี่พอหมูของเราสุกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ลงเลือดได้เลยครับ ต้มไปเลยครับ ค่อยๆวางนะครับ กระชอกนะครับ เอาละน้ำซุปของเราเดือดแล้วครับ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะพวกนี้จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยไม่ใส อืม ซิมเบิง อื้อหือ มีความหอมแล้ว แต่ในน้ำซุปเนี่ยจะเติม ซอสอเนกประสงค์ไปสัก สองช้อนชานะครับ ขวดเดียวเอาอยู่ รับรองฟิน ชีวิตเราต้องง่ายขึ้นกับการทำกับข้าวกินนะฮะ <laughs> เดือดแล้ว เดือดแล้ว โอเค ชิมอีกรอบ เพอร์เฟกต์ ไปจัดจานกัน
เอาละใส่ถ้วยกันครับ ก็เอา ยอดตำลึงที่เราเด็ดแล้วก็ล้างจนสะอาดเนี่ยครับ ต่อก้นเลย แล้วก็ตัก น้ำซุปน้ำสต๊อกเดือดๆของเราใส่ลงไป อื้อหือควันฉุยๆ ใครจะเปลี่ยนเป็นกระดูกหมูอ่อนก็ได้นะครับเนี่ย เพิ่มกระดูกหมูกระดูกไก่ได้เลย โอ้โห คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆเลยนะบางทีก็เซ็งตอน ตอนที่ เด็ดตำลึงนะ <laughs> เด็ดยากเด็ดเย็น <laughs> โอเค สิ่งสำคัญที่อีกอย่างหนึ่งก็คือความหอม กระเทียมเจียวโรยเลยครับ เจียวเองใหม่ๆ หอมๆ โอเค กินข้าวกัน
เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ กับเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ แกงจืดตำลึงครับ หมูบะช่อก็คือหมูสับ แล้วก็มีกระเทียมเจียวด้วย พริกไทยสักหน่อย เพิ่มความหอม พริกไทยจันทบุรี อืม แล้วก็มีผัดผักจานหนึ่ง แล้วก็ น้ำพริกถ้วยเก่า <laughs> เป็นน้ำพริกตาแดงนะครับ <coughs> เอาละ กินข้าวด้วยกันนะครับ <laughs> โอ้ยซอสร้อนๆคล่องคอ อืม อืม กลมกล่อม โอ้ยโล่ง สดชื่น โหตายละ เวลากินอ่า เขาเรียกอะไรนะ แกงจืดแบบเนี้ยผมจะชอบ คือใส่น้ำชุ่มๆอ่ะนะ ใส่น้ำชุ่มๆเลยกินเหมือน ข้าวต้มเลย <laughs> อืมตักตักน้ำซุปของเรา โอ้ยรสชาติได้ดั่งใจ หอมกระเทียมกระเทียมเจียวที่เราเจียวสดนะครับ น้ำลายแตกหิวข้าว อุ้ย อืม อือหือ อื้อหือ กินเหมือนข้าวต้มตอนเช้าเลย <laughs> อืม หมูบะช่อ ผมว่าเอ่อเวลาทำหมูบะช่อแบบเนี้ย ซื้อถ้าเกิดใครไม่สะดวกสับหมูเองก็ซื้อเป็นแพ็คหรือว่าเป็นที่เขา เขาป่นเอยบดมาแล้วนะครับ แต่ผมว่าเวลาเอามาสับเองอ่ะ มันจะมี texture ที่ดีกว่า อืม ชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างเวลาเคี้ยวมันจะสู้ฟันดี <laughs> อร่อย อืม แล้วก็ น้ำพริกตาแดงลงไปนิดนึง ใครจะกินคู่กับน้ำพริกกะปิก็ได้นะอร่อยนะ อืม อืม ถ้าหากบ้านใครมีตำลึงอ่อนๆนะครับ จะทำแบบนี้บ้างก็ดีนะครับอร่อยแล้วก็จะเป็นกระดูกหมูอ่อนก็ได้นะครับเคี่ยวกระดูกหมูให้นุ่มก่อนแล้วก็ปรุงรสปรุงรสเสร็จแล้วก็ใส่ ใบตำลึงอ่อนๆโอ้โหสดสดชื่นโรยกระเทียมกับพริกไทยไปนิดนึง ฟินอ่ะ กินข้าวได้หมดหม้อแน่นอน อืม ผัดผักเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ ผัดคะน้ากับกวางตุ้งแล้วก็หมูเนี่ยเอาไปหมักไว้ก่อน หมูเนี่ยสามารถหมักข้ามตู้เอยใส่ ตู้เย็นไว้ได้นานหลายวันนะครับแล้วเวลาจะผัดหรือว่าจะทำราดหน้าจะทำผัดซีอิ๊วเนี่ย หมูจะนุ่มและอร่อย สำหรับคนที่ชอบทำครัวนะครับหมักหมูไว้ข้ามคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ <laughs> ทำได้หลายเมนูเอามาผัดกะเพราก็อร่อยนุ่ม อืม ฟิน ช่วงนี้อากาศบ้านเราเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ อยู่ๆฝนก็ตกทั้งประเทศเลย อยู่ๆก็ควันมลพิษในกรุงเทพก็เยอะ โอ้ ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะ หาเมนูที่กินแล้วร่างกายอบอุ่นขึ้นนะครับ นะฮะช่วงนี้ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีอร่อย โอ้ยพอก่อน งั้นเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวนานจะนานไปนะครับ วันนี้นายแทนต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เมนูแสนง่ายทำง่ายครับ และที่สำคัญนะ ถ้ามีซอสอเนกประสงค์นะครับ ซอสฟรุ้งฟริ้งนะครับ ทำไว้ในตู้นะ ชีวิตเราจะง่ายขึ้น <laughs> งั้นวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับ ถ้ามีประโยชน์นำไปใช้ได้เลย แชร์ได้นะครับ กดไลค์ได้ กด Subscribe ได้ถ้าเกิดชอบสไตล์กันนะ งั้นเอาเป็นว่าในวันนี้นายแทนขอตัวโม่ต่อกันนะครับ มัน หยุดไม่ได้ละ <laughs> งั้นเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ <laughs> อร่อยอ่ะ มาครับ